สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดภูเขาทองตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ วันนี้จะมาชวน ดร.พระครูภาวนาสมาธิคุณนะครับ คุยเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นะครับ ในเรื่องของการ อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ตามกระแส BCG นะครับ Bio Circular Green Economy นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสที่พูดกันมากนะครับ ซึ่งทางท่านพระครูนะครับ ท่านได้ปฏิบัติมาเป็นเวลานับ 10 ปีแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีกระแสตรงนี้นะครับ ก็จากหลาย ๆ อย่างนะครับที่เห็นที่วัด แล้วก็เรื่องของ วิธีคิดนะครับที่จะ นำเอาการพัฒนานะครับไปสร้างเศรษฐกิจให้ชุมชนนะครับ วันนี้จะ เรียน ถามนะครับพระอาจารย์ว่าโครงการที่พระอาจารย์ กำลังที่จะดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องใบไม้ที่มีจำนวนมากที่ต้องเรียกว่าปีหนึ่งเป็นตันๆนะครับ ที่จะต้องกำจัดนะครับ ใบไม้เหล่านี้นะครับ ตอนนี้เอาไปขยายผลอย่างไรบ้าง สร้างมูลค่าเพิ่มอย่างไรบ้างครับ
เฉพาะใบไม้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภท อันที่หนึ่งคือ เอาทำเป็นปุ๋ยหมัก
ครับ
หมักคือมีสองแบบคือหมักในบ่อ ขุดบ่อดิน ประเภทที่สองคือหมักบนพื้นดินเลย ปล่อยไปตามธรรมชาติย่อยสลายไปตามธรรมชาติ แล้วก็เพิ่มมูลสัตว์เข้าไปใส่สารพอดหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดินเข้าไป แล้วก็รดน้ำ รอจนว่าย่อยสลาย แล้วก็ส่วนหนึ่งใบไม้ที่เป็นกาบหมากก็ดี กาบไม้ไผ่ก็ดี ใบไม้สักก็ดี เรามาเป็นภาชนะ ไว้ใส่อาหาร เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยในช่วงทอดกฐินทอดผ้าป่านักเรียนมาเข้าค่ายเนี่ย เมื่อก่อนใช้กล่องโฟมกล่องกระดาษเนี่ย ปีก็หลายตังค์ แล้วก็ทำให้มีขยะมากขึ้นด้วย
มีมลพิษด้วย
เพราะใช่ เพราะว่าเราก็เอาใบไม้เหล่านี้ก็เอามาใช้
ครับ
ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใบไม้เอามาใช้อยู่สองอย่างหนึ่งทำเป็นปุ๋ยหมักสองมาทำเป็นภาชนะ
ครับ ปุ๋ยหมักก็เท่าที่เห็นก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น EM นะครับ แล้วก็ตัวปุ๋ยด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ส่วนหนึ่งชาวบ้านจะมาทำสารอีเฮมก็คือเป็นปุ๋ยน้ำ แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ไป
ครับ
เพิ่มคุณภาพของดินให้มีคุณภาพมากขึ้น
ปรับปรุงคุณภาพดิน
เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยเคมีราคาสูงขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำเนี่ยหรือ EM เนี่ย มันจะลดต้นทุนการผลิตได้
ครับ ก็เป็นเรื่องของการนำเอานะครับวัสดุ ที่ ย่อยสลายทางธรรมชาติได้นะครับ เป็นอินทรีย์ก็คือใบไม้นั้นมา ทำนะครับเป็น EM แล้วก็ทำปุ๋ยนะครับ นอกจากจะเพิ่มมูลค่านะครับให้กับตัวสิ่งของที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็มาสร้างนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่มีประโยชน์ แล้วก็ทดแทนปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งก็ทางรัฐบาลก็ รณรงค์นะครับเรื่องของ การทำออร์แกนิกฟาร์มเรื่องข้าวอินทรีย์ต่างๆ พืชผักอินทรีย์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ ส่วนเรื่องของกาบหมากนะครับที่พระอาจารย์พูดถึงแล้วก็กาบไผ่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็พระอาจารย์มองนะครับในเรื่องของ ชุมชนด้วยนะครับ ก็คิดว่าพระอาจารย์มีโครงการนี้ที่จะขยายนะครับให้เป็นในเชิงพาณิชย์นะครับ ในอาจจะเป็นลักษณะสินค้าโอท็อปไหมฮะที่จะให้ชุมชนมีรายได้ จากตรงนี้ครับ
เพราะช่วงนี้จริงแล้วมันติดเรื่องโควิดขึ้นมา มันก็ทำให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงไป
ครับ
เพราะเดี๋ยวถ้า หมดโควิดดูว่าปีหน้า เป็นอย่างไรเพราะแถบนี้ในหมู่บ้านเนี่ยขาบหมากขาบไม้ไผ่เยอะเลย
ครับ ครับ
ใบไม้ใบใหญ่ๆใบตองอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าสิ่งนี้เป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นที่เอามาใช้ประโยชน์ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าต่อไป รัฐบาลอาจจะประกาศว่าไม่ใช้โฟมแล้ว
ครับ
เพราะจะใช้ตัวที่แทนขึ้นมา
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์เนี่ยนะครับ ถ้าผมจะอยากจะชี้ประเด็นนิดหนึ่งนะครับ ว่าท่านพระอาจารย์เป็นคนที่คิดนอกกรอบนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับ ที่ผมได้สัมผัสนะครับ ก็คือ เป็นคนที่ไม่ใช่เพียงแต่คิดนะครับ เป็นคนที่ลงมือนะครับ โครงการกาบหมากนะครับ พระอาจารย์ได้ดำริขึ้นมานะครับ นานพอสมควรนะครับ ก็ไม่ได้เป็นแค่ความฝันนะครับ ทราบว่าท่านพระอาจารย์ได้เตรียมในเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ โดยการเชื่อมโยงนะครับกับศูนย์เครื่องจักรกลการเกษตร หรือเพื่อนๆนะครับที่ทำธุรกิจด้านนี้เนี่ย ตอนนี้พระอาจารย์มีความพร้อมไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเลยช่วงโควิดแล้ว แล้วก็จะเริ่มโครงการนี้อย่างจริงจัง เพื่อจะให้ตัวนี้เป็นสินค้านะครับของชาวบ้านนะครับ
ก็พร้อมตอนนี้ก็พร้อม
ถ้าอาจารย์มีเครื่องมือเครื่องไม้นะครับ ตอนนี้ได้ประสานแล้วก็ติดต่อทางหน่วยงานไหนบ้างครับที่เอามาทำตรงนี้
จริงๆแล้วเครื่องที่หนึ่งเนี่ยไปจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่วิทยาเขตกำแพงแสนมา
เป็นศูนย์เครื่องจักรกลที่ใหญ่ที่สุดการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแห่งชาติใช่ไหมครับ
ใช่ ของอาจารย์นงรักมาทีนี้ ก็เอามาดัดแปลงคือว่าเมื่อก่อนปั๊มได้อย่างเดียวไม่ตัด ตรงขอบไม่มีไม้บีดแต่มันก็มานั่งตัดเอง
อืม
เพื่อเสียเวลาเพราะฉะนั้น จึงให้ คุณอิทธิวัฒน์ ก็เรียนรุ่นเดียวกันจบวิศวะที่เกษตรศาสตร์เนี่ยก็มาดัดแปลงใหม่ใส่ใบมีดเข้าไป
ครับ
พอเราปั๊มปั๊บมันก็ตัดขอบด้วย
เสร็จเลย
เสร็จเรียบร้อย
ไม่ต้องมาแต่งละเอียดอีกทีนึง
ไม่ต้องมาแต่งเลยใส่ใบมีดไปพร้อมเลย
ครับ ครับ
ต่อไปตอนนี้ใช้วิธีโยกมือ
ครับ
ที่ว่าต่อไปจะปรับปรุงให้ดีขึ้นใช้ระบบ นิวมิติกลมน้ำมันอัดให้เรียบร้อยเลยเพราะตอนนี้ใช้มือเพราะว่าเป็นแค่ทดลองนั่นเองตอนนี้
ครับครับเพราะนั่นเป็นโครงการนะครับที่เราคิดในเชิงวิศวกรรมนะครับเป็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็เชื่อมโยงว่าในฐานะที่ท่านเป็นจุดศูนย์รวมนะครับของคนในชุมชนเพราะฉะนั้นการที่มองนะครับ วัดบ้านนะครับก็ต้องอยู่ด้วยกันได้นะครับถ้าเศรษฐกิจนะครับที่ทางวัดพอจะที่จะ มี connection นะครับที่จะเชื่อมโยงได้ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะให้พวกเรานะครับเอาเยี่ยงอย่างนะครับพระอาจารย์ทีนี้คำถามสุดท้ายพระอาจารย์ครับก็เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีนะครับโดยพื้นฐานก็อาจจะมีจากการที่เป็นวิศวกรอยู่นะครับแต่ว่าอยากจะทราบว่าอาจารย์ไปหาข้อมูลนะครับเหล่านี้จากไหนครับอยากจะเน้นในเรื่องของเอ๊ะมันก็คงเป็นเรื่องไม่ได้เก่านะครับเป็นเรื่องที่ใหม่แต่ว่าอาจารย์ก็ติดตามเรื่องวิชาความรู้นะครับเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับอาจารย์ติดตามนะครับหาข้อมูลพวกนี้จากที่ไหนบ้างครับ
ก็จากอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ
จากในเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ จากข่าวที่ออกข่าวอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ มีพวกที่เป็นเพื่อนๆก็ส่งข้อมูลมาให้
ก็สอบถามกัน
ใช่ก็ลิงก์กันอยู่ในไลน์กลุ่มใน Facebook อะไรต่างๆเนี่ยก็เลยเชื่อมต่อกันอยู่
ครับ
ก็ คือในวิชานี้ก็ไม่ทิ้งอ่ะ ก็เอามาใช้อยู่ทุกวัน ที่เรียนมาก็ไม่ทิ้งเลยในวิชาต่างๆก็เอามาใช้ทุกวันไปในวัดเนี่ย
ครับ ครับก็จุดนี้ที่เรียนถามนะครับก็อยากจะชี้นะครับในท้ายรายการเอาไว้นะครับว่า คลิปหลายคลิปที่ผมทำมาตลอดนะครับผมก็พยายามที่จะให้เกิด mindset นะครับของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ lifelong learning นะครับพระอาจารย์นะครับ จบวิศวกรรมศาสตร์นะครับแต่นั่นเป็นความรู้เมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับงั้นโลกมันพัฒนาไปเรื่อยนั้นการเรียนรู้นะครับเดี๋ยวนี้เรามีห้องสมุดนะครับที่อยู่ในอุ้งมือเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ว่าเราสนใจนะครับแล้วก็ลงมือไปค้นคว้าหรือไม่นะครับก็อยากฝากไว้ในท้ายที่สุดนะครับเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับไม่ได้ อยู่ที่ต้องเป็นวัยเด็กนะครับวัยกลางคนนะครับตลอดชีวิตก็คือจนที่เราจากโลกนี้ไปนะครับท้ายที่สุดนี้ในมุมของการศึกษานะครับอยากจะให้พระอาจารย์ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับให้กับ ผู้ที่ติดตามชมอยู่ครับว่าการศึกษานะครับที่พระอาจารย์คาดหวังในฐานะที่นี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะครับพระอาจารย์มีวิสัยทัศน์ตรงนี้อย่างไรครับ
จริงๆแล้วการศึกษาเนี่ย มันไม่จำกัดอายุ คือมันจะไม่ค่อยจำเป็นนะต้องเรียนรู้ในตลอดชีวิตของเราเราต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไรเราอยู่กับที่มันก็ไม่พัฒนา เพราะเราต้องดูว่าวิสัยทัศน์ข้างหน้าเป็นอย่างไรแล้วก็มาพัฒนา เพราะเราไม่หยุดอยู่กับที่มันต้องเดินไปพร้อมๆกับชาวบ้านเหมือนกัน
ครับครับขอบพระคุณครับในสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรามีนะครับเรื่องของ upskill นะครับกับ เทคโนโลยีที่มันไปนะครับเร็วกว่าความรู้ที่เราเรียนมานะครับในห้องเรียนแล้วก็ต้อง upskill นะครับและถ้ามันเปลี่ยนจนขนาดเป็นเทคโนโลยี disruption นะครับก็อาจจะต้อง reskill นะครับคือต้องเรียนกันใหม่เลยทีเดียวนะครับครับขอกราบ ขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์ที่ได้กรุณาแบ่งปันความรู้แล้วก็ได้แบ่งปันใน สิ่งที่พระอาจารย์ทำมาโดยตลอดนะครับเพื่อประโยชน์นะครับของชุมชนเศรษฐกิจของประเทศชาติโดยรวมนะครับนมัสการครับ
ขอเจริญพร
อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แผ่นดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระปกเกล้า ประทานให้ใจ ทวิน ใช้คุณค่า กรุณาไว้อาจิน ดังวาริน จากฟ้าสู่สากล